นี่เชฟกระทะดำนะครับโตโน่
ไม่รู้
ตอนนี้คนคนแล้วนะครับคนจะเจียวไข่ใช่ไหม
นู่น
เออเอาเสร็จยังอ่ะ
เอาแม่พ่อพ่อเขาไปติดตามที่ระลึกเลย
เออที่ระลึกอ่ะ
เออ ไปหา
อ๋อคุณลงมันยาอายอะไรลงได้เลย
เฮ้ยแค่ แค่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 ทำเฉย
เอาเลย เออแค่ทำเฉยๆเอาตอนนี้มาทำกระทะ คนเสร็จยัง เปิดเปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สก่อนอันดับแรก เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊ส เปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊ส
อย่าเพิ่งให้มันกระทะ
ไม่ก็เปิดแก๊สให้ให้ เปิดแก๊ส ซ้ายสุด ซ้ายอีกซะ
สุดเลยเหรอ
ไม่เอาซ้ายซ้ายให้มันโล่งๆอ่ะ คลายออกคลายออกเออโอเคคลายแล้วตอนนี้ลองหมุนนี้ ไม่ใช่หมุน ให้มันดังแก๊ก เอาใหม่เอาอีกเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึงจับไปด้วยไม่ต้องกลัวมันจับมันแรงๆเออ หมุนตอนนี้กดเข้าไป เออติดยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
เออติดแล้วตอนนี้รอให้มันแห้ง โอเคมันต้องกดให้แก๊สเข้ามันจะออกโอเคไหม ตอนนี้น้ำมันเตรียมตัว
ครับ
มันมา
<laughs> พอใจเลยนะ
มันมีขวดโอ้ขวดเล็กไปแล้วขวดใหญ่ตัว เอา ให้มันแห้งมันแห้งยังลองดูกระทะมันแห้งยัง
อย่าง
เอาเร็วแห้งก่อน
โอ้ควันปูดๆเลย
เออก็ต้องให้มันแห้งก่อนแห้งแล้วน้ำมันใส่ มันใส่นิดนึงลองหัดทำดูเลยจะได้รู้ เร็ว แห้งน้ำมันใส่
นู่นนู่นนู่นจะได้มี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 ข้าวเที่ยง
เสร็จแล้วไปปิดแก๊สด้วยนะถ้าทำเสร็จอะ น้ำ น้ำมันมา
แห้ง
น้ำมันใส่ก่อนมันจะได้ร้อนอ๋อ
แห้งแล้วนะ
กะถูกไหมน้ำมัน
ไม่ถูกจ้าถ้าใส่มั่ว
ใส่นิดนึง ใส่เยอะ นิดเดียวให้มันพอนั้นจับเอออยู่ที่เรา นั่นเองอย่าไป
อยู่ที่เราใส่ใจ
เบาๆเออโอเคพอ เออมีนั่นก่อน น้ำมันก่อน ล้างมือ
คือว่านี้เป็นเตาแก๊สของผม
เออละมึงเตาแก๊สมึงนี่แหละ
ซื้อมา
เออซื้อมาบวชรถได้ตังซื้อเตาแก๊ส
อุ้ย
ตอนนี้ร้อนมันร้อนร้อน ร้อนยังสามารถลดลดระดับได้นะถ้าเกิดมันร้อนเกินไป ก็ลดให้มันก็ลดให้มันอยู่ซ้ายนิดนึงอย่าอย่าอย่าให้มันปิดมันก็จะมีความมันจะลดลงเรื่อยๆโอเคไหม
ลดยังไง ตะหลิววันนี้นุ่มไม่ถนัดเลย
เออก็ต้องเปลี่ยนตะหลิว เอาใช้ไปก่อนลองหัดทำ
อันนี้มันแบบ
มันบาง
ตัดไม่ได้อะตัด ตัดน้ำมันไม่ได้
เออ
เพราะว่าเออน้ำมันเยอะ ที่จริงตะตะตะหลิวมันมา แล้วก็ เทข้าว
มันเยอะไหม
เยอะ เยอะ
ใส่บางกว่านี้เอาทอดเลยไม่เป็นไร จะได้รู้เยอะเป็นยังไง ใส่
เอสเอส
โอเคแล้ว
เป็นไง
เอามึงเป็นไงอ่ะคิดว่าอร่อยเปล่า
น่าจะ
เชฟกระทะดำ เสร็จแล้วอ่ะจานจะใส่ไหน จะพึ่งให้มันให้มันนั่นก่อนดิ ให้น้ำมันมันนั่นก็
โอ้นุกก็จะเอาเอาไข่ให้แตกให้ให้ให้อันนี้
อ๋อ
ให้เออไข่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 ที่อยู่ตรงเนี้ยน่ะมันมันไหลไหล นอก
อ่า
เจาะก่อน โอ้เจาะไม่ได้นะ
เออก็
ทำไมตะหลิวมันเป็นแบบนี้
เออของแถมเนาะ ดิวของแถม พลิกเลยเออฝึกเอาฝึกเอา ก็หม้อหม้อหม้อของแถมห้าห้าอัน
แต่แต่แต่ตะหลิวมัน
อย่างเล็ก หม้อก็เล็กเล็กกระจิ๋วหลิว <laughs> ของแถมมึง
โตปิดโตให้แล้วอันนี้ให้ยายเนีย
เออได้บินโตไปอันหนึ่ง ของแถม
พอแล้ว
จะหลิวกระทะ
พอไหม
โอเคอ่ะพอแล้วทั้งนั้น โชคดีเชฟกระทะกระทะดำเชฟโตโน่กระทะดำ